สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ประสิทธิ์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ค่ะเราทั้งสองคนค่ะอยู่กันที่ TOYOTA ปทุมธานีค่ะ สาขาอะไรคะพี่ประสิทธิ์
สาขาอำเภอเมืองครับ
สาขาอำเภอเมืองค่ะทุกคน แล้วก็วันนี้ค่ะเราพาทุกคนค่ะมาเข้าครัวค่ะ กันที่ TOYOTA สาขาปทุมธานีสาขาอำเภอเมืองนั่นเองค่ะ
ครับ
เข้าครัวเมนูมีอะไรบ้างคะพี่ประสิทธิ์
วันนี้นะครับก็จะมีแกงเขียวหวานนะครับแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายนะครับใส่มะเขือพวงใส่มะเขือเปราะนะครับแล้วก็ของหวานก็จะมีถั่วเขียวต้มน้ำตาลราดด้วยกะทิ สดนะครับใส่มะพร้าวอ่อน เป็นเมนูของคาวแล้วก็ของหวานในมื้อเดียวกัน
ค่ะก่อนอื่นที่จะพาทุกคนไปดูหน้าตากันค่ะ อยากจะสอบถามค่ะ แล้วก็ที่มาที่ไปแล้วก็ตำแหน่งหน้าที่ของพี่ประสิทธิ์นิดนึงค่ะ
ก็ที่มาที่ไปของโครงการนี้นะครับปกติเนี่ย TOYOTA ปทุมธานีเนี่ยเราจัดกิจกรรมทุกเดือนอยู่แล้วนะครับแต่ว่ากิจกรรมวันนี้ ในการที่ทำอาหารแล้วก็ของหวานเลี้ยงลูกค้าเนี่ยเราก็จะทำต้นเดือนเสาร์ต้นเดือนนะครับแล้วก็เสาร์ปลายเดือนเพื่อขอบคุณลูกค้านอกจากกรณีที่เรามีกิจกรรมสอนอาชีพประจำเดือนอยู่แล้วนะครับซึ่งสอนอาชีพ
ค่ะ
อาทิตย์ที่แล้วก็เพิ่งสอนไปเรื่องของการทำหมูกรอบนะครับก็วันนี้ก็มีเมนูแกงเขียวหวานนะครับกับ ของหวานก็คือต้มถั่วเขียวโบราณนะครับต้มเขียวต้มน้ำตาลโบราณนะครับอันนี้ก็อยากให้เชิญดูหน้าตาก่อนนะครับว่า
ได้ค่ะได้ค่ะ
ไอ้แกงเขียวหวานของเราเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับอันนี้คือแกงเสร็จแล้วนะครับแกงตั้งแต่เช้าแล้วนะครับก็จะมีสีสันนะครับสวยงามนะครับมีทั้งสีแดงสีเขียวนะครับอันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นปลากายที่เราซื้อจาก พันธมิตรเรานะครับก็ มี ลูกค้าเราที่ขายลูกชิ้นนะครับของพวกนี้เราซื้อจากพันธมิตรเราทั้งนั้นเลยนะครับวัน
หม้อนี้หาซื้อที่ตลาดไม่ได้นะเพราะว่าลูกชิ้นลูกใหญ่มาก
นะครับ ครับใช่
พี่ประสิทธิ์ให้แบบว่าลูกค้าอิ่มกลับบ้านเลย
อิ่มกลับบ้านเลยครับวันนี้ลูกค้าที่เข้าศูนย์บริการทุกท่านนะครับก็จะได้รับชิมนะครับแกงเขียวหวานกับขนมจีนแล้วก็ ไอ้ถั่วเขียวต้มน้ำตาลสูตรโบราณนะครับ
โอ้สูตรโบราณ
เดี๋ยวเชิญอาจิทานด้วยนะครับทั้งสองเมนู
ได้แล้วค่ะมีเคล็ดลับหรือว่าเทคนิคในการปรุงหรือว่าให้สีมันสวยแบบนี้ไหมคะพี่
ก็ในส่วนของแกงนี่ครับทำให้สีสวยเนี่ยเราเลือกวัตถุดิบที่ เป็นของโบราณซึ่งน้ำพริกเนี่ยเราสั่งจากเจ้าที่เป็นลูกค้าเราเหมือนกันนะครับก็จะมีเป็นน้ำพริกที่ตำมือแกงเขียวหวานตำมือนะครับแล้วก็พอเราได้มาเนี่ยเราก็ เอามาเคี่ยวกับหัวกะทินะครับมาเคี่ยวหัวกะทิให้แตกมันพอเคี่ยวไปเรื่อยๆใช้ไฟอ่อนๆแล้วก็ค่อยๆเคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวไปพอแตกมันเสร็จแล้วเราก็ใส่หางกะทิ นะครับใส่หางกะทิพอหางกะทิเดือดเสร็จปุ๊บเราก็ใส่มะเขือพวงแล้วก็ตามด้วยมะเขือเปราะนะครับมะเขือเปราะแล้วก็ตามด้วยลูกชิ้นนะครับเราก็ค่อยๆให้เดือดไม่เดือดแรงนะครับเดือดไม่เดือดแรง เราก็ค่อยๆเดือดค่อยๆอุ่นๆไปแล้วจากนั้นเราก็ปรุงรส พอปรุงรสได้ที่เสร็จปุ๊บเราก็จะใส่ใบโหระพาแล้วก็พริกสามสีพวกนี้นะครับทำให้สีสวยนะครับแล้วก็ชิมรสชาติตามที่เราต้องการนะครับตามสูตรที่เราต้องการสีสันก็จะเป็นแบบนี้นะครับทำลงมาแล้วก็ ส่วนรสชาติเดี๋ยวต้องชิมนะครับเดี๋ยวต้องชิม
แล้วอย่างนี้จะมีแบบเสริมอาชีพโดยการสอนทำแกงเขียวหวานบ้างไหมคะพี่ประสิทธิ์
ก็คิดอยู่เหมือนกันนะครับคิดอยู่เหมือนกันว่า ถ้าได้รับความนิยมจากลูกค้าเนี่ยที่เข้ามาใช้ศูนย์บริการก็ดูแล้วชิมอร่อยไหมนะครับถ้ารสชาติอร่อยแล้วมีคนต้องการเยอะๆเราก็เปิดสอนตรงนี้นะครับซึ่งที่นี่เองเนี่ยสาขาอำเภอเมืองนะครับ
ค่ะ
TOYOTA ปทุมธานีสาขาอำเภอเมืองเนี่ยเราเปิดเป็นสอนอาชีพอยู่แล้วนะครับสอนอาชีพก็จะมีหมูกรอบมีกาแฟนะครับแล้วก็อันนี้เขียวหวานเนี่ยทดลองให้ลูกค้าชิมก่อนแต่เท่าที่ผ่านมาก็ ไม่ได้คุยนะครับก็ได้รับความนิยมจากลูกค้านะครับ
นี่คุยแล้วนะคะนี่คุยแล้วนะ
ไม่ได้อันนี้ไม่ได้คุยนะครับก็ถ้าใครท่านใดผ่านมาที่ TOYOTA ปทุมธานีสาขาอำเภอเมืองนะครับแวะเวียนมาได้เสาร์ต้นเดือนเสาร์ปลายเดือนแล้วก็กลางเดือนอาจจะมีกิจกรรมดีๆตรงนี้ให้กับทาง ลูกค้านะครับได้ชิมกันนะครับที่นี่เราเปิดสอนอาชีพด้วยนะครับถ้าใครมีอาชีพอยากต้องการที่จะสร้างอาชีพให้กับตัวเองไม่ว่าหมูกรอบก็ดีหรือก็กาแฟก็ดีหรือเร็วๆนี้เราก็จะมีสอนทำ แซนด์วิชนะครับสอนทำแซนด์วิชเหมือนกัน ก็อันนี้เดี๋ยวชิมหน่อยไหมครับ
<laughs> ได้ค่ะได้เพราะว่าปกติแล้วก็ได้กินแต่หมูกรอบผัดไทยจากฝีมือพี่ประสิทธิ์แต่ยังไม่เคยกินแกงเขียวหวาน
เดี๋ยวชิมหน่อยครับ หมูกรอบนะครับ เดี๋ยวลองชิมดูครับว่ารสชาติมันเป็นยังไง
ได้ค่ะขออนุญาตนะคะ
ขออนุญาตเลยนะครับ
แต่สีสวยนะทุกคนถ้าอยู่ในหม้อมันอาจจะดูสีจืดสีอะไรแต่พอขึ้นช้อนขึ้นมาเนี่ยสีสวยมากค่ะแล้วก็มีใบโหระพาเล็กๆด้วย กลิ่นหอม
กินหอมไหมครับ
แล้วก็
รสชาติ
ไม่เหม็นคาวด้วยเพราะปกติแล้ว นี่เข้มข้น
ปกติปลาเนี่ยทั่วไปจะมีกลิ่นคาวแต่ว่าในส่วนของเราเองเนี่ยการที่เราทำให้ปลาไม่มีกลิ่นเนี่ยเราก็เอามาต้ม
ใช่ค่ะ
มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับแล้วก็ต้มน้ำให้เดือดพอน้ำเดือดเสร็จแล้วเราก็เอาลูกชิ้นเนี่ยลงไป เอาไปต้มอีกทีแต่ว่าต้มไม่นานนะครับเพราะว่าปกติเขาสุกมาแล้วนะครับ
อ๋อเหมือนลวกให้เขานิดนึง
มาลวกให้เขามีกลิ่นคาวออกไปนะครับแล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยเพื่อดับกลิ่นนะครับก็จะทำให้ปลาที่ชิมตรงเนี้ย
ค่ะ อ๋อ
มันไม่มีกลิ่นคาวนะครับเดี๋ยวให้ชิม ดูรสชาติดูว่า มันเป็นยังไงบ้างนะครับ
อันนี้เหมือนไม่ชิมแล้วอะเพราะว่าชิ้นปลาใหญ่มากทุกคนนี่เห็นไหมขออนุญาตนะคะเห็นไหมทุกคน ชิ้นแบบเด้งดึงมาก เนี่ยแล้วก็ ถ้าดูจากลักษณะแล้วบอกเลยเลยว่า ไม่เหมือนที่อื่นจริงๆค่ะไม่เหมือนที่อื่นมันจะมีความใสของลูกตัวลูกชิ้นแล้วก็น่ากินเลยมันร้อนนะสิ <laughs> มันร้อนนะสิ
เป่าหน่อยครับ เป็นไงครับ ร้อน
อืม
นุ่มไหมครับ
นุ่มค่ะ แล้วก็ อืม ไม่มีความคาว แล้วก็ ปกติเราจะเจอที่เป็นแบบ เหมือนอาจจะมีผสมแป้งนิดนึง
อ่าฮะอันนี้ไม่มีครับ
แต่อันเนี้ยไม่มีเลย
อันนี้เราซื้อจากเจ้าประจำที่ตลาดในปทุมเองเลยครับ
เพราะว่าถ้าเรากินแป้งอ่ะ เราจะรู้ว่ามันมีความผิดแปลกนิดนึง แต่อันเนี้ยกินแล้วรู้สึกว่ามันไม่มีแป้ง แล้วมันจะมีความหนึบ แล้วมันก็จะได้กลิ่นป่าอุ้ยอ๋ออร่อยอร่อย
เดี๋ยวลองชิมมะเขือว่านิ่มไหมครับ
ได้ค่ะ หนูว่าเป็นช้อนไม่พอแล้วต้องใส่ต้องเป็นถ้วย
เดี๋ยวใส่จาน
อ๋อแล้วก็ ต้องถามเคล็ดลับพี่ประสิทธิ์เดี๋ยวต้องชิมก่อน เพราะว่าวิธีทำยังไงให้มะเขือเปราะอ่ะ มันนุ่มไม่แข็งจนเกินไป เพราะว่าบางทีกัดเข้าไปอ่ะ บางคนชอบความแข็งแต่มันไม่สุก
ครับ แล้วก็ไม่ดำด้วยผิวจะไม่ดำสังเกตดูว่าผิวมะเขือเราจะไม่ดำนะครับจะออกยังช้ำอยู่ตรงนี้
ไม่ช้ำค่ะ ไม่ช้ำแล้วก็ไม่ดำด้วย ต้องหาขอเคล็ดลับแล้ว อืม
ใช่ไหมครับ
ร้อน <laughs> จะบอกว่า อร่อยค่ะ อร่อย
โอเคไหมฮะโอเคอันนี้คือ
โอเคแล้วค่ะ มีวิธีทำไหมคะ
เมนู ก็ในส่วนของมะเขือเนี่ยหลังจากที่เราต้มน้ำเดือดนะครับ เราก็เอามะเขือ ก่อนมะเขือที่จะไม่ให้ดำเนี่ยเบื้องต้นเราคือเราหั่นมะเขือเสร็จ เราก็จะไปแช่ในน้ำเกลือกับน้ำมะนาว เพื่อไม่ให้ มะเขือออกเป็นสีดำปกติแล้วถ้าเกิดว่าถ้าเราแช่น้ำเปล่าๆเนี่ยมะเขือใส่มันก็จะเป็นสีคล้ำนะครับ แต่นี่เราใส่น้ำมะนาวกับเกลือ แล้วก็ไปในน้ำแล้วก็เอามะเขือแล้วก็แช่ไว้ นะครับ
นานไหมคะแช่ไว้นานไหม
ก็ประมาณสักไม่ครึ่งชั่วโมงนะครับ แช่ไว้พอหลังจากแช่เสร็จแล้วเราก็จะมาใช้เราก็ เอามาใส่หม้อน้ำเดือดๆน้ำมาใส่หม้อเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บพอเราใส่หม้อเสร็จปุ๊บถ้าจะไม่ให้ดำอีก เราก็จะกดค่อยๆกดนะครับ เราก็จะใช้ไอ้เนี่ยทัพพีนะครับ กดลงไปกดให้เขาจมน้ำกดให้จมไปในน้ำแกงเนี่ยนะครับ ค่อยๆกดไป แต่ต้องใจเย็นๆนะครับ กดไปกดกดเสร็จปุ๊บเขาก็จะอยู่ในผิวที่ความร้อนที่อยู่ข้างล่างจะไม่โดนนะครับ จะไม่โดนผิวก็จะไม่เป็นสีคล้ำ อันนี้คือทำไม่ให้มะเขือมันดำนะครับ
ได้เทคนิคแล้วค่ะ ได้เทคนิคแล้ว
อันนี้คือก็คร่าวๆ
เวลาผัดเวลาต้มก็แบบนี้เลยไหมคะ
ต้มแบบนี้แล้ว ก็จะค่อยๆเปิดไฟ หลังจากน้ำเดือดแล้วเราก็ค่อยๆเปิดไฟอุ่นให้มัน ไม่ให้กะทิมันแตกมันมากนะครับ ก็จะสังเกตว่ากะทิจะ ไม่แตกมันเยอะ
อร่อยค่ะ
นะ
แล้วก็เป็นรสชาติกลางๆ
รสชาติก็
ก็คือใครที่แบบถ้าเรามาชิมเราต้องการรสชาติกลางๆอยู่แล้วแล้วที่เหลืออยากเผ็ดอยากเราค่อยปรุงเพิ่มก็ได้
ก็เปิดน้ำปลาได้นะครับอันนี้คือ
เพราะว่า ถ้าเอียงไปทางใดทางหนึ่งแล้วเดี๋ยว มันจะไม่ตรง
ใช่ใช่บางท่านชอบไม่ชอบความเค็มบางท่านชอบเค็มเนี่ยเราก็ทำรสชาติกลางๆก็คือถ้าเค็มพอดีเราจะทำกลางๆนะพอดีเสร็จปุ๊บถ้าเค็มใครอยากทานเค็มก็เติมน้ำปลา
โอ้ยังมีอีกหนึ่งเมนูค่ะที่บอกว่าต้องมีให้ลูกค้าด้วยมีของคาวแล้วลืมของหวานไม่ได้
นะครับเติมน้ำปลาได้ ครับ ใช่ อันนี้ก็เป็น
นี่ค่ะ
ถั่วเขียวต้มน้ำตาลนะครับ ไอ้นาเอ้ยเอาช้อนกับไอ้ถ้วยมาหน่อย ครับอันนี้คือเมนูถั่วเขียวต้มน้ำตาลนะครับ ถั่วเขียวต้มน้ำตาล ก็ ดูแล้วเหมือนแบบเมนูธรรมดานะครับแต่ว่าถั่วเขียวเราเนี่ยก่อนที่จะมาเป็น บานๆแบบเนี้ยเราก็ซื้อถั่วเขียวมาแล้วเราก็ไปคั่ว
ก่อนค่ะที่วางให้
นะฮะ
อ่าไม่มันไม่ใช่อย่างนั้นด้วยค่ะบางทีอาจิตกใจตรงที่ตัวที่เป็นถั่วเขียวปกติแล้วเราจะเจอที่เป็นแบบเห็นถั่วเขียวเด่นขึ้นมาเป็นสีเขียวใช่ไหมแล้วก็น้ำจะมีความที่เป็นสีที่เป็นใสๆหรือว่าสีออกอีกแบบนึงแต่ไม่ใช่สีน้ำตาลแบบนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าทำไมถึงเป็นสีแบบนี้
ฮะ เอาเดี๋ยว ก็
อันนี้ยังไม่เคยกินแบบนี้ด้วย
ก่อน ยังใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะยังไม่เคยเลย
เดี๋ยว อันนี้ชิมครึ่งหนึ่งก่อนเดี๋ยว
ได้ค่ะ
สูตรเต็มเดี๋ยวเราจะเติม น้ำกะทินะครับ
ได้ค่ะ
อันนี้ก็คือก่อนที่ถั่วเขียวเราก็ซื้อจากถั่วเขียวตลาดนะครับ ก็มาเสร็จแล้วเราก็จะมาต้มเราก็เอามาคั่วให้มันมีกลิ่น คล้ายๆกลิ่นไม่เชิงไหม้จะมีกลิ่นคล้ายๆแบบกลิ่นไหม้แต่ไม่ไหม้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็เอามาต้มในน้ำต้มในน้ำเดือดต้ม นะครับเปิดไฟแรงๆแล้วพอเดือดน้ำเดือด เราก็เปิดไฟค่อยๆเพื่อค่อยๆทำให้ถั่วเขียวค่อยๆสุกนะครับเราจะไม่เปิดไฟแรงก็ ต้มไป นะครับต้มไปจนเม็ดบานขนาดนี้นะครับถ้าเราเห็น
อืม
มันจะเม็ดมันจะบานเม็ดมันจะบาน นะครับ
เหมือน มันอมน้ำแล้วมันจะค่อยๆบานออกอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ค่อยๆเราจะไม่ใช้ไฟแรงแล้วหลังจากแรงแล้วเราก็ค่อยๆ เปิดไฟอ่อนๆเพื่อให้ค่อยๆบานค่อยๆบานพอน้ำแห้งเราก็เติมน้ำที นะครับก็พอได้เวลาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับหลังจากนี้แล้วเราก็ ใส่น้ำตาลนะครับเราจะใช้น้ำตาลทรายกับน้ำตาลปี๊บนะครับน้ำตาลทรายก็เราใช้น้ำตาล ไม่ขัดสีนะครับคือสีน้ำตาลก็จะมีรสชาติ
อ๋อน้ำตาลทรายแดง
น้ำตาลทรายแดงนะครับจะมีรสชาติที่กลมกล่อมแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ นะครับก็จะหวานนัวตรงเราน้ำตาลสองประเภทมาผสมกันก็จะทำให้รสชาติที่กลมกล่อมมากกว่าที่ปกติที่เราทำนะครับ
เดี๋ยวเราลองมาชิมว่า
เดี๋ยวลองชิมนะครับ
รสชาติจะหวานไหมเพราะว่าเราใส่น้ำตาลไปสองแบบแต่ถ้าด้วยฝีมือพี่ประสิทธิ์แล้วบอกได้เลยว่าไม่หวานแน่นอน ไม่หวานจนเกินไปแบบแสบคอ
เราก็จะวางน้ำ ทีนี้แบบกลางๆนะครับกลางๆลองชิมดูก่อน
อันนี้เป็นครั้งแรกนะที่อาจิได้กินแบบที่เป็นสีแบบนี้ทุกคน
ถึงความนุ่ม นะครับ
สีแบบนี้เพราะว่าปกติแล้วอ่ะเราจะกินแบบเป็นสีเขียวใช่ไหมถั่วเขียว
ถ้าสังเกตเนี่ยเราลองดมดูจะมีกลิ่นของ ความ เป็นไงครับ
มันมีความกลิ่น
มันจะไม่เหม็นเขียว
ไหม้ใช่ค่ะ แต่
มันจะไม่เหม็นเขียว
มันจะไม่เหม็นเขียวมัน อารมณ์เหมือนกลิ่นกระทะทุกคนกลิ่นคั่วกระทะ
นะครับหรือเหมือนกาแฟแบบกาแฟคั่วอะไรพวกเนี้ยลองชิมดูร้อนนะ
เฮ้ยแต่พอมันเขาเรียกว่าอะไรนะมันพองน้ำแล้วมันออกมาแบบเม็ดมันใหญ่มาก
เป็นไงครับ
วิทุกคนกำลังดีไม่หวานจนเกินไปอะค่ะไม่หวานจนเกินไปด้วยเพราะว่าบางท่านอะ ไม่อยากกินแบบหวาน
ครับ
อันนี้ไม่หวานไม่หวานอาจิมาไม่ทันตอนที่เขาใส่น้ำตาล ไม่งั้นนะบอกไม่ถูกเลย
เป็นไงครับ
อร่อยค่ะเมื่อกี้นี้จากเขียวหวานมาชิมอันเนี้ยมันจะรู้เลยว่ามันจะมีความหวานละมุนของถั่วเขียวแล้วก็ถั่วเขียวอ่ะมันจะนุ่มทุกเม็ดเลยไม่มีเม็ดไหนที่แบบแข็งเลย
ใช่ใช่
อันนี้คือเทคนิคที่
ครับ ทีนี้
พี่ประศรีสอนมาอีกทีหนึ่ง
อีกอย่างนึงคือพอเราต้มเนี่ยระหว่างเราต้มเราจะให้ถั่วเขียวเราเนี่ย
ค่ะ
สุกเร็วหรือบานเร็วนะครับก็คือเราใส่ช้อน ใส่ช้อนนี่นะครับช้อน
ช้อนกลางค่ะทุกคนช้อนแกงแบบนี้แบบนี้แบบนี้
นู่นนะครับช้อนไอ ช้อนเนี่ยครับ
นี่ค่ะ
เราจะใส่ช้อนไปในหม้อเพื่อทำให้ความร้อนเนี่ยมันกระจายทั่วหม้อมันจะทำให้ถั่วเขียวเราอ่ะสุกเสมอกันนะครับสุกเสมอกัน
ใส่แค่อันเดียวพอนะคะ
ใส่4 อันเลยครับ
อุ้ยใส่สี่อันเลย
4 อันเลยครับ
ตอนแรกหนูเห็นอันเดียว
อันนั้นเอาไปแล้วขึ้นไปแล้ว3 นะครับก็ 4 อันเลย
ใส่สี่อัน โอ้
นะครับมันก็จะทำให้ความร้อนเนี่ยกระจายทั่วหม้อแล้วทำให้ถั่วเขียวเราสุก
อ๋อถือว่า แล้วมันทั่วถึงด้วย
พร้อมกัน ทั่วถึงกัน
แล้วก็พี่เขาบอกว่า วันนี้พิเศษ ไม่รู้ว่าเป็นพิเศษเพราะเรามาหรือว่ายังไงมีหมูกรอบด้วย
มีหมูกรอบด้วยแล้วอันนี้ ถั่วเขียวเนี่ยอันนี้ทานชิมครึ่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมีสูตรเต็มเดี๋ยวเรากำลังจะเคี่ยวน้ำกะทิเอามาราดแล้วลองชิมดูว่ารสชาติเพียวๆแบบเนี้ยรสชาติแบบไหนแล้วก็พอราดกะทิแล้วจะรสชาติแบบไหน
น่าจะมีความมัน
เดี๋ยว ตัดไปตอนไปดูหมูก่อน
ได้ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราไอ้นี่เดี๋ยวเราปรุงต่อให้
ได้ค่ะขอบคุณนะคะอุ้ย
นะครับได้ ทานน้ำหมูนะ
ได้ค่ะได้ความรู้จากพี่ประสิทธิ์เยอะมากเลยค่ะทุกคนแล้วก็ใครที่อยากได้เสริมสร้างอาชีพค่ะสามารถสอบถามแล้วก็สามารถติดตามได้เลยเพราะว่าไม่ว่าจะเป็น Toyota ปทุมค่ะในเครือนะแล้วก็ Toyota SP International หรือว่า Toyota SPI ค่ะเขาอยู่ในเครือเดียวกันนะสามารถเข้าไปได้ทุกเพจทุกแพลตฟอร์มเลยว่า Toyota สาขานี้ทำกิจกรรมอะไร
ไอ้นี่ ไอ้
Toyota สาขานี้ทำกิจกรรมอะไรแต่ถ้าเป็น Toyota
เอามา เอาไอ้นั่นมันหม้อไอ้กระทะ
ปทุมธานีสาขาอำเภอเมืองตอนนี้เรากำลังอยู่ตรงนี้ค่ะก็ทำแบบนี้ด้วยถ้าใครมาไม่ทันต้นเดือนค่ะก็มาเสาร์ปลายเดือนกันก็ได้นะคะ
ทำ มา ไม่ใช่ไอ้นั่นกระทะ ไฟฟ้า
นี่
สีแดงอ่ะ เอาไอ้นั่นไปด้วย
บอกว่าเยอะมาก มาก นี่ค่ะ ใครที่อยากจะได้อาชีพทำหมูกรอบทำอาชีพกาแฟหรือว่าอาชีพอะไรก็แล้วแต่ที่เรายังนึกไม่ออกหรือว่าเรายังคิดว่าเราทำได้แล้ว แต่อาจจะยังอยากได้เทคนิคเพิ่มเติมก็ลองสอบถามกับทางโชว์รูม TOYOTA ปทุมธานีสาขาอำเภอเมืองก็ได้ หรือว่าอยู่ในเครือของ TOYOTA International ก็ได้ค่ะ SP International นะก็สามารถสอบถามกันได้หมดเลย มาแล้วค่ะ นี่ นี่ใหญ่แบบนี้เลย แล้วก็ไม่อยากคนเยอะเพราะเดี๋ยวมันจะช้ำนะทุกคน มาขอบคุณนะคะ ได้ถึงขั้นตอนการกินเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ พี่เบียวก็จะเป็นผู้จัดการค่ะ ประจำโชว์รูมค่ะ TOYOTA ปทุมธานีนะคะ สาขาอำเภอเมือง แล้วก็ เราเป็นคนกินกับน้อยนะทุกคน แต่เราจะเน้นน้ำเยอะๆค่ะ เน้นน้ำเยอะๆ นี่ ต้องถามพี่เบียวแล้ว มีถั่วงอกไหมคะ <laughs> พี่เขาบอกว่าไปปลูกเอาค่ะ พี่เขาบอกว่า แล้วอาจิก็เป็นคนชอบกินโหระพาด้วยโอ้โหน่ากินมากเลย เดี๋ยวนี่ค่ะ ช้อนส้อมมาแล้ว ขอบคุณพี่เบียวนะคะ เดี๋ยวเราลองชิมกันตอนนี้เลยค่ะ ทุกคน ไหนๆก็ไหนๆละ นี่ เมื่อกี้นี้เราชิมทั้งมะเขือทั้งตัวลูกชิ้นไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าตัวน้ำเนี่ยกับตัวขนมจีนเป็นยังไงบ้าง อย่างนี้เลยนะ อย่างนี้เลยนะ ร้อนๆแบบนี้เลย จะบอกว่าเข้ากันมากๆเลยค่ะ ด้วยรสชาติด้วยอะไรด้วย อร่อยเลย หากใครค่ะ ที่อยากได้รับบริการดีๆแบบนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเข้ามารับชมรถเข้ามา test drive หรือว่า จะเข้ามาศูนย์บริการค่ะ ก็สามารถสอบถามกับทางโชว์รูม TOYOTA ปทุมธานีสาขาอำเภอเมืองได้เลย หรือโทรตามเบอร์นี้ได้เลยค่ะ 025814133 ค่ะ TOYOTA ปทุมธานีค่ะ แล้วก็จะเจอพี่เบี้ยวรอดูแลลูกค้าอยู่ที่นี่ นี่เราจะให้ผู้จัดการมาช่วยทำนะคะ นี่เลยค่ะ ก็สามารถมา ได้ที่นี่เลย ได้ของกินอร่อยอร่อยด้วย ไม่ว่าจะเป็นในช่วงที่เสาร์ต้นเดือนกับเสาร์ปลายเดือนค่ะ คือเสาร์เดือนหนึ่งมี4เสาร์เดือนหนึ่งมี4เสาร์ก็เสาร์แรกกับเสาร์สุดท้ายค่ะ ทุกคนก็สามารถมาได้เลย ขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ